สวัสดียามเจ๊าเจ้า มีแดดตังนอก <laughs> อาหารเจ๊าเจ้า ขนมปัง พีนัทบัตเตอร์ ฟักทอง ชาเจ้า มีใบหม่อน ใบข่อย ใบหม่อน ใบย่านาง แล้วก็ใบเตย สี่อย่าง <laughs> แดดออกเจ้า เดี๋ยวขวายก็ถ้าจะไปหาหมอ วันนี้บ่ต้องเจาะเลือด บ่ต้องหาหมอเบาหวาน ไปกายภาพบำบัดบ่ได้ อาหารได้ <laughs> หอม ชาหอม ทำชาดื่มเองเจ้า ก็เอารวมกั๋นซะเลยเนาะ มันจะได้ครบสูตร <laughs> เอาสูตรกั๋นซะเลย <laughs> ใบข่อยก็แก้ปวดเมื่อย ใบเตยก็บำรุงหัวใจ๋ หลายอย่างนะ ใบหม่อนก็ เนี่ยเจ้า ดีทุกอย่าง <laughs> เปิ้นว่าอะหยังดีก็กิ๋นหมดเนาะ <laughs> โอเคเจ้า สวัสดีเจ้า